โอเคครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม ไข่ส้มไข่ที่ทำจากโรงแรมนะครับ 1,000 ใบดูนะว่ามันจะได้อะไร ได้แบบสัตว์เทพกี่ตัวนะ โอเค เราแบบไม่รีรอครับ เปิดมาเลย1,000 ใบทีเดียว เมื่อกี้เปิดไปหนึ่งแล้วเหลือ999 รอดูนะว่าทั้งหมดมันจะได้แบบ ได้บอสไฟแล้วก็ได้รถกี่คัน ได้บอสหิมะกี่คัน อันนี้จะรวมจากหลอมในบ้านด้วยนะครับ โอ้ ครั้งแรกก็คือ ได้ไฟ9หิมะ11แต่ไม่แย่นะเฉลี่ยก็ประมาณ10ตัวนะครับโอเค เอาไปเก็บกัน แล้วเราก็ไปหลอมในบ้านต่อ เพราะว่าบอสไข่โรงแรมมันจะไม่มีโอกาสได้รถนะต้องไปหลอมในบ้านอย่างเดียว เราดิรถถังจะมาไหม สัก10 คันว่า รถถัง ฝั่งทน โอเคครับไป ลุย ปึ๊บ อ้าวอยู่ไหนวะ นี่เหรอ เออใช่ปะเนี่ย29เอา โอ้โหได้300กว่าบาท <laughs> เยอะจัดโอเค เปิดไปครับ300กว่าเออ จะได้อะไรบ้าง ลุย โอ้โหได้บอสไฟมาอีก5ตัวกับรถ3คัน เฮ้ยอันนี้จากเมื่อกี้1,100ได้9อันนี้3อันนี้300กว่าได้5นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็ได้รถด้วยโอ้โห โอเคตอนนี้เราได้บอสไฟ9บวก5ละ กับรถ3คัน เก็บให้เสียจอนเก็บรถไหมวะ รถสายเวทเก็บอยู่โอเค แล้วก็หลอมต่อนะฮะ ปึ๊บ โอเค ปืด ปืด รอบนี้โอ้โหรอบนี้ไม่ได้บอสไฟเลยว่ะได้บอสน้ำแข็ง กับรถคันหนึ่ง ต่อครับ เฮ้ย รอบนี้บอสออกว่ะ เฮ้ย ออกอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ได้รถด้วย โอ้โห โคตรดวงดีเลย โอ้โห ถือว่ามือขึ้นจัดๆ โอ้โห ได้อีกแล้ว โอ้โห มากับดวงจริงๆ กี่ตัวแล้ววะ บอสไฟ 18 รถ 20 โอ้โห ตึงๆครับ ตึงๆ จะได้สักคันไหม รู้สึกว่าในบ้านมันจะมีโอกาส drop เยอะกว่านะ ไปถึงไข่ที่หลอมจากในบ้านอะ อุ้ย ได้อีกแล้ว ถามจริงเถอะ โอ้ ดวงดีเกิน ถ้าได้อีกนี่แบบไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ถ้าได้อีกนี่คือแบบสุดอะ ดวงนี่แบบดวงดีเกิน โอเค ลองดูนะ จะได้ไหม อ้าว เป็นไงวะเนี่ยเหรอ อ๋อ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แล้วครับ ในกล่องพอเลี้ยงจะหมดละ ดูไข่ในบ้าน เหลืออะไรอีกไหม หมดแล้วนะครับ เหลือไข่ส้มธรรมดา เราจะเปิดเล่นไปเลยนะ เอ้า เวรกรรมเปิดไม่ได้อีก <laughs> โอเคครับ ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ สรุปได้กี่ตัวเดี๋ยว ได้กี่ตัววะ เดี๋ยวผมแปะให้ก็แล้วกันนะ ว่าได้กี่ตัว